ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Zemicolon ตอนนี้ PUBG Mobile เนี่ยก็อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่ collab ใหม่ๆ ส่วนที่ผมสนใจเลยนะ ก็คือปืนใหม่ ปืนครก เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองกันว่ามันจะเป็นยังไง บาย เดี๋ยวปืนครกเนี่ยเราจะฟาร์มเงินซื้อเอานะครับ ยี่สิบห้า เหรียญ ลงเมืองหนึ่งถ้าฟาร์มทั้งเมืองก็น่าจะได้อยู่แหละ คิดว่านะ เรียบร้อย มีเหรียญหรือเปล่า จน airdrop มันร่วงแล้ว ยังไม่ได้ปืนครกเลย สิบเก้าเหรียญ โอ้โห ไอหมอนี่ lucky สุดๆ ไอ้นี่มันอม มันอมตัง อมตังนักเหรอ นี่ไงซื้อเลยปืนครก พร้อมกับกระสุนอีกหนึ่งนัด จริงๆกระสุนไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เพราะว่า มันก็ให้มาอยู่แล้ว แต่เราจะซื้อไง เพราะว่าเรา เราจะเอาแบบบึ้มบึ้ม
บัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ
ยิงเข้าไป อีกนิดนึงปั่นจักรยานมา มันปั่นจักรยานมา มันไปไหนแล้ววะ เอ้ย มันอยู่หลังต้นไม้ หลังต้นไม้ ยิงได้ หลังต้นไม้ยิงได้ ยิง ยิงอีก โดน เออ หยอง หยอง เอา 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 ยิง เอา เอา มีหลายนัด เอาหลังต้นไม้นู้น ต้นไม้นี้นะ ต้นไม้นี้ ดักเว้ย ดัก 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 ไปไหนแล้ววะ ยังยังไม่เห็น ไอ้นี่นี่ต้นไม้ โดน หลังต้นไม้นี้โดน โดน โป๊ะ โป๊ะ โอ้โห แม่ง โป๊ะ โป๊ะ กระสุนกูหมดแล้วเนี่ย โอ้โห อุ๊ย โอ้ กูว่าเข้าไป นี่ไง แกทำให้ฉันดูแย่ แกทำให้ฉันดูแย่มากๆ ทำไมแกทำอย่างนี้ ปืนคกตั้งหลายนัดแม่งไม่โดนสักที ต้องมีมาแล้วสักคนน่ะ อย่ามาจากข้างหลังเราก็พอ ตรงนี้มันโล่งไปวะ อ่า มุมนี้ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย เฮ้ย มี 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 ใช่วะ มีคนมาขโมยรถกูนี่แหละ อะไรขโมย เฮ้ย มา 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 มาจริง มาจริง เอ้า จอดแล้วครับ จอดอย่างนี้ ไม่ดีนะบอกไว้ก่อน โอ้โห หนี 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 นี่ไง เออ ไง เฮ้ย เออ เพียงใครสักคนหนึ่ง โอ้โห ที่ไม่ใช่บอทสิ ถ้าอย่างนี้ใครจะมาเอาเลยเนี่ย อืม มันไส้ยิงแม่งเลยนี่ ดูผลงานครับ มัน มันทำให้คนตายได้ใช่ไหม ไอ้ damage ที่ลงไปตะกี้ดังพึดเนี่ย ตะกี้เนี่ย เนียนเนียนแหละ น่าจะเนียนอยู่แหละมั้ง เฮ้ยมีมาจริง มีมา มีมา นับเลย นับสาม เออ <laughs> พิมพ์ชนก โอ้พิมพ์ชนก ฉันต้องขอโทษด้วยนะพิมพ์ชนกแต่ว่า อัครเดชบอกให้ฉันเป็นคนทำ ฉันไม่อยากจะทำแบบนี้เลยพิมพ์ชนก ฉันไม่อยากให้เธอ เล่นเกมนี้แล้วรู้สึกแบบว่า อะไรวะเนี่ย แต่ อัครอัครเดชมันสั่งฉันพิมพ์ชนก <laughs> พิมพ์ชนก โอ้ย มีไหม ไกลจัด หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเมตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอออย่าโผล่มาจากข้างหลังก็พอ จะมีไหมนะ ผู้โชคดี ไปทัศนัยคนมึงไป ทัศนัย นำมาเก็บ airdrop เลย นายอย่าให้พิมพ์ชนกตายอย่างโดดเดี่ยว อืม ไปมามาจริงมาจริง นับถอยหลังสาม ทันปะวะ ทันปะวะ เออ มีชุบมีชุบ นี่ไง โตเลโต โอ้โห ชิเอะ หลังเข้าชิบหายแล้ว เอาดิ แน่ใจมันจะสู้ปืนคกอะ อยู่หลังต้นไม้ไม่รอดนะครับบอกก่อนต้องออกนะครับ คุณไม่ออกคุณ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย โดนเนตจากไหนวะเอ้ย จากไหนวะ นี่คุณจะระเบิดข้างหลังผมอย่างนั้นเหรอ ไม่ง่ายแล้วผมบอกคุณไว้ก่อน จากไหนวะ ชิบหายแล้ว โหมันใช้อย่างนี้นี่เอง เออเริ่มมันแล้วว่ะ เริ่ม เริ่มสนุกแล้ว อ๋อนั่นใช่คุณหรือเปล่า ไม่ใช่มันคือหิน อะไรอะ เขาอยู่ไหนอะ เขาเนตมาทำไมเขาเลือกที่จะเนตวะ หรือว่าเขายิงเราไม่ได้เอาวะในเวลาวิเคราะห์ศัตรูครับเล่นแบบสามร้อยคิวการที่เขาเนตมาแสดงว่า มีสองทางเขากะจะ เยาะเย้ยเราครับ ก็คือกะจะ ระเบิดเรา โดยที่ไม่ต้องยิงหรือ สองเขายิงไม่ได้นั่นเองครับ เอาละการที่เขายิงไม่ได้แสดงว่า เขาต้องอยู่หลังเนิน หรือไม่ก็เพียงแต่ได้ยินเสียงเราแต่มองไม่เห็น เอาละจังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้ปวดหัววะแม่งแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้วิเคราะห์อะไรไปกูก็ไม่เห็น ไม่เห็นรู้อะไรมากกว่าเดิมเลย อ๋อหรือว่ามันเป็นระเบิดของ คนที่เรายิงไป เขาไม่ได้หน่วงไงเขาโยนมาเลย หรือเปล่าวะแต่ระเบิดมันมาจากข้างหลังไม่ใช่หรอวะ โอ้ปวดหัววะ <laughs> ศัตรูหรือผีเนี่ยอันนี้ นี่เราเล่นอีเวนต์หรือเปล่านะ เฮ้ยฝั่งนู้นมีคนมาเก็บ airdrop หรือเปล่าครับ มีรถจอด แบบนั้นไม่ปกติครับ เป็นไปได้ว่าโอ้ย โอ้ย หัวเกือบขาด อยู่ไหนวะ เอาเห็นแล้วแน่ใจว่าจะนอนอย่างนั้นน่ะฮะ คุณอาจจะไม่รู้แต่ผมรู้นะ ไปครับ โอ้ยเขารู้ว่ะเขารู้ว่ะ เอาคุณนอนคุณนอนคุณนอนคุณโดนนะคุณนอนคุณโดนนะผมบอกก่อน ผมมีหลายนัดไง ผมนัดเยอะไงแบบว่าคนนู้นคนนี้ก็นัด นัดไปทั่วนัดไปไหนก็ไม่รู้ ไม่โดนเหรอวะ ไม่โดนวะ นี่ไง เรียบร้อย เรียบร้อย คุณนอนอย่างนี้คุณก็โดนผมสิครับโอ้โหปืนคกเอาเรื่องว่ะ โอ๊ย ตกใจ ตะกี้ผมตกใจ สังเกตใจโลก็รู้ว่าผมสะดุ้ง ดุ้งโหยงเลยโอ้ย อย่างกับหนังผีแม่งเลย ก็จบไว้เพียงเท่านี้สำหรับปืนคกของเราก็สนุกนะ บอกเลยว่าบันเทิงมากอันนี้ บันเทิงบันเทิง ส่วนปืนเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาก็จะ drop ใน อ่า AirDrop แล้วก็ซื้อครับ ยี่สิบห้า เหรียญ ส่วน กระสุนเนี่ยก็ซื้อได้แค่ครั้งเดียว สองเหรียญได้ห้านัด รวมกันแล้ว รวมจากที่มีจากปืนแล้วก็กระสุนที่ซื้อรวมกันเป็นสิบนัด หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub ให้หน่อยนะครับ สนับสนุนหน่อยนะครับ
ช่วยหน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะครับ